จะทำไงดีเนาะ มีเรื่องกลุ้มใจอะไรเหรอลูก
ไม่มีอะไรหรอกเพคะเสด็จพ่อลูกแค่ฝุ่นเข้าตา
อย่าโกหกพ่อเลยพ่อรู้ว่าเจ้าไม่สบายใจ
เสด็จพ่อเพคะ พระโอรสยังเด็ก หากเขาเลือกคนที่ไม่ดีมาเป็นพ่อ หม่อมฉันไม่ต้องทนทุกข์ทรมานไปชั่วชีวิตเลยเพคะ
พ่อก็ได้แต่หวังว่าสวรรค์จะเมตตาแต่ลูกต้องจำเอาไว้นะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะต้องเป็นผู้เสียสละเสมอคิดซะว่าทำเพื่อลูกของเจ้าเถอะ
สงสารกันเข้าไปเถอะ วันหนึ่งถ้าข้าได้ครองเมืองไตรตรึงเมื่อไหร่แล้วก็ พวกเจ้าจะได้สงสารกันยิ่งกว่านี้อีกคอยดูสิ
ก็บอกมาได้บอกมาเลยแล้วเข้า
คุณป้าจ๋า ขอปลาซิว10 ตัวจ้ะ
ปลาซิว10 ตัว
อาจารย์ปลาซิวนะจ๊ะ
ฉันเอาไก่5 โลไก่ 5 โล
ไก่ 5 โลไก่บ้านหรือไก่อะไร
ป้าของฉันหมู3 ชั้นด้วยนะ
หมูสามชั้น
ขอมันเยอะ
ได้เดี๋ยว
ปลาซิวนะป้าเอาอย่างเนื้อๆ
เร็วๆหน่อยป้า
อะไรอีกนะปลาซิว
เลย
5 โลอย่าให้ขาดนะจะไปทำอาหาร
10 ตัว 5 โล
ป้า
ข้ามาก่อน
ไงโวยวายอะไรกันนักหนาเนี่ยพวกแกจะหลับจะนอนไม่เกรงใจกันเลย
ไก่บ้านไหม
เร็วๆหน่อยสิหูฉลามของฉันได้แล้วหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวสิโอ้ย
เดี๋ยวฉันทำอาหารไปร่วมพิธีเสี่ยงทายหาราชบุตรเขยไม่ทันนะใครจะรับผิดชอบอ่ะฮะ
แหม รู้แล้ว
อะไรนะพิธีเสี่ยงทายหาราชบุตรเขย
ใช่
เดี๋ยวหยิบก่อน
งานเนี้ยถ้าพระโอรสกินอาหารของใครคนนั้นจะได้เป็นราชบุตรเขย
ยังไง
เอาไข่เค็ม10 ลูกไข่เยี่ยวม้า20 ลูก
ไข่เยี่ยวม้า
ชัยโย ความฝันของแสนปมก็มีสิทธิ์เป็นจริงแล้วสินะเนี่ยอย่างเงี้ยสุดยอดเลย
ไข่เยี่ยวม้าไปนะ
เอาของมาฉันก่อนคนอื่นมันรอไป
โอ้ยเบาๆเดี๋ยวลานฉันพัง
เฮ้ยไม่ได้ฉันก่อนดิฉันก่อน
โอ้ยเบาๆกันหน่อยสิ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฉันจะหยิบถูกไหมเนี่ยนี่หมดกันของทุกอย่างไม่เหลือแล้ว
อะไรเนี่ย
โอ้ยว้ายตุ๊กแกลื่นเนี่ย
โอ้ยพวกนี้
จะเฮ้ยเนี่ยตุ๊กแกเนี่ยโอ้โหดูสิไหนๆอาหารก็หมดแล้วงั้นก็ตุ๊กแกเนี่ยไปทำอาหารก็แล้วกันดีไหม
โอ้จะบ้าแล้ว
ออกเป็น
เนื้อฉันจะกินได้ที่ไหนเล่าโอ้ย แสนปมช่วยด้วยแสนปม แสนปมเร็วเข้าเร็วเข้าแสนปมแสนปมเร็วเข้าแสนปมเราต้องรีบหาอาหารที่ดีที่สุดไปถวายพระโอรสแล้วเร็วเข้า
เอ้า ทำไมเหรอพี่พระโอรสไม่มีเงินซื้อข้าวกินหรือไงอ่ะ
สงสัยจะเอาเงินไปเล่นเกมหมดจะไหมไม่ใช่ท้าวไตรตรึงประกาศไว้ถ้าพระโอรสกินอาหารของใครคนนั้นจะได้เป็นราชบุตรเขยต่างหากเล่า
อ๋อเหรอ
เอาช้าอยู่ได้รีบไปซื้ออาหารเด้แล้วเข้ามัวช้าทำไม
แต่ว่าฉัน
แต่อะไรอีกเล่า ฮะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวฉันไม่มีเงินสักบาทเดียวจะเหลือก็แค่ข้าวก้อนสุดท้ายแค่ก้อนเดียวเท่านั้นน่ะฉันว่าเราหมดหวังแล้วล่ะพี่ตุ๊กติ๊กอย่าไปหวังเลย
หมดหวังอะไรไม่ได้นะเรื่องแค่นี้เราจะยอมแพ้ไม่ได้ถ้าว่าเจ้ากับพระโอรสมีบุญต่อกันจริงพระโอรสจะต้องเลือกเจ้าเป็นพระบิดาแน่นอน
แต่ว่าฉัน
ไม่ต้องแต่แล้วนี่เป็นโอกาสเดียวที่เจ้าจะได้เจอลูกของเจ้าแล้วนะ
ก็ได้ฉันจะลองดูกันแล้วกันนะ
นั่นนะสิเย่แสนปมสู้สู้แสนปมสู้ตายแสนปมไว้ลายแสนปมสู้สู้สู้เขานะแสนปมทุกที่จะเป็นกำลังใจให้
เอาละสิครับคุณหนูในขณะที่เจ้าชายไกรสิงห์รวมทั้งชาวบ้านเตรียมอาหารเอาไว้อย่างดีแสนปมของเรากลับมีข้าวแค่ก้อนเดียว แล้วอย่างนี้พระโอรสจะเลือกกินข้าวของแสนปมหรือไม่ เรามาให้กำลังใจกับแสนปมต่อในตอนหน้านะครับ
มองคน จงมองที่ความดี คนดีงดงามที่หัวใจ คนเราเลือกเกิดกันไม่ได้ แต่เราเลือกได้ที่จะเป็นคนดี